เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 แรม 10 ค่ำ เดือน 1 ปีมะโรง ตรงกับวันคริสต์มาส คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณจริงจังกับการทำงานและยังเฉียบขาดการตัดสินใจของคุณเป็นใหญ่เสมอแต่ขอให้ดูตามสถานการณ์ความยืดหยุ่นก็สำคัญหากคุณต้องการให้งานดำเนินไปอย่างราบรื่น การเงิน โชคทางการเงินของคุณจะมาจากการงานบางคนจะได้เงินเดือนขึ้น2ขั้นได้ใช้เงินอย่างมีประโยชน์สูงสุดในการขยายงานวันนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ราคาแพงเป็นรางวัลให้กับชีวิตการเงินคล่องมือดีมาก ความรักและครอบครัว อย่าคาดหวังกับคนรักหรือคนในครอบครัวมากนักเพราะมักจะทำให้เกิดเรื่องทะเลาะกันมากกว่าที่จะสมดังหวังส่วนคนโสดรักใครชอบใครให้นิ่งไว้ก่อนดีกว่าวันนี้อาจจะยังไม่เหมาะที่จะสานสัมพันธ์หรือคนที่คุยคุยกันอยู่ก็คงต้องรอดูกันไปอีกยังไม่มีอะไรคืบหน้าในความสัมพันธ์นัก สีมงคลสีเทาสีบรอนซ์สีควันบุหรี่เสริมความเข้าใจความเมตตามิตรภาพความรักและความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคลทิศตะวันตกเสริมความกระตือรือร้นความคิดสร้างสรรค์และมุ่งมั่นในการงาน เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน หากรอคอยงานอยู่มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีได้งานใหม่ที่คุณหวังไว้การทำงานวันนี้สบายๆที่เคยยากก็จะง่ายขึ้นและผ่านไปได้ด้วยดีหากค้าขายก็จะได้รับความเมตตาจากลูกค้าให้ใช้อัธยาศัยอันดีของคุณให้เป็นประโยชน์คุณมีโชคทางด้านการงานในวันนี้ การเงิน คุณมองหาเงินจากแหล่งรายได้ใหม่ๆและเริ่มที่จะเลือกแนวทางที่คุณชอบและถนัดทำให้การเงินดีขึ้นแถมยังรู้สึกสนุกและมีความสุขในการหาเงินมากกว่าเดิมอีกด้วย ความรักและครอบครัว คู่รักที่คบกันมานานยังไม่มีแววที่จะได้พูดคุยกันในเรื่องอนาคตบางคู่อาจรอกันจนเหนื่อยหน่ายผ่านไม่อยากแต่งไปก็มีส่วนคนโสดคุณคิดว่าการอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่ สีมงคลสีฟ้าสีครามสีน้ำเงินเสริมความเข้าใจความเมตตามิตรภาพความรักและความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคลทิศตะวันออกเสริมความรักสามัคคีบริวารรักใคร่อยู่ในโอวาทเสริมเมตตาบารมี เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน อย่าเอาเรื่องเอาราวหรือจริงจังจนกลายเป็นความกดดันให้กับผู้ร่วมงานควรหันหน้าเข้าพูดคุยกันด้วยเหตุผลงานวันนี้อย่าใช้อารมณ์ในการทำงานเพราะจะเสียการใหญ่ควรประนีประนอมให้มากจึงจะดี การเงิน งานยิ่งหนักเงินยิ่งมากนอกจากคุณจะมีรายได้ที่สูงแล้วยังมีรายได้จากหลายทางอีกด้วยเพราะวันนี้จะสบโอกาสที่ดีในการทำเงินและไม่ว่าจะทำงานอะไรรายได้ก็หลั่งไหลเข้ามาตามที่หวังอาจจะเหนื่อยในการหาเงินแต่ก็ยิ้มได้เมื่อเห็นตัวเลขที่เข้ามา ความรักและครอบครัว คนโสดอาจจะเข้าไปหลงเสน่ห์คนที่มีความอบอุ่นอยู่ใกล้แล้วรู้สึกมั่นคงอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรือเป็นม่ายคู่รักความรักของคุณมีความสุขดูแลเข้าใจกันเป็นอย่างดี สีมงคลสีม่วงสีชมพูเสริมบริวารเชื่อฟังมิตรภาพจากผู้อื่นความสามัคคีในหมู่คณะ ทิศมงคลทิศใต้เสริมสุขภาพแข็งแรงสมาธิดีจิตใจสงบร่มเย็น เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้ให้ละทิ้งอคติที่มีต่องานเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าคุณจะมีความสามารถในการไตร่ตรองได้อย่างเป็นกลางสามารถก้าวหน้าในงานได้ดีและรวดเร็วขึ้นงานที่เกี่ยวกับการต้องใช้กฎหมายความยุติธรรมจะก้าวหน้าเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน รายได้ดีมีเข้ามาไม่ขาดโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการใช้ความสามารถพิเศษงานเฉพาะทางงานที่ละเอียดอ่อนและรอบคอบแต่คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับรายรับบ้างเพราะคาดหวังว่าผลงานของคุณจะทำเงินได้มากกว่านี้ยังไงก็ให้ใจเย็นไว้ก่อนผลงานที่ดีอาจทำเงินให้ไม่ได้มากในวันนี้แต่จะสามารถทำเงินได้มากกว่าในอนาคต ความรักและครอบครัว ความรักราบรื่น มีผู้ใหญ่เมตตา คอยช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ครอบครัวของคุณ ทั้งวันนี้คุณยังมีเสน่ห์ เนื้อหอมเป็นพิเศษ ควรหาเวลาเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่เพศหญิง คุณจะได้รับอะไรดีๆกลับมา สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน มีเกณฑ์ที่คนที่เป็นพนักงานลูกจ้าง จะออกมาเปิดกิจการเป็นของตนเองตามที่ฝันไว้ คุณขยัน กระตือรือร้น และมีหัวก้าวหน้า แถมวันนี้คุณยังมีโชคในด้านการงาน จะได้รับการยอมรับ และเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในอาชีพการงานที่ทำอยู่ หรือที่เพิ่งเริ่มใหม่ การเงิน งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง งานออนไลน์ข้ามประเทศ จะทำเงินได้ดี การทำมาค้าขาย หากอยู่ติดที่ มักจะทำเงินได้น้อยกว่างานที่ออกนอกสถานที่ ระวังการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ควรมีผู้ช่วยดูแลบัญชีรายรับรายจ่ายให้จึงจะดี ความรักและครอบครัว มีบางอย่างที่ผุดเปิดเผยขึ้นมาในความสัมพันธ์ เช่น ได้ไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนรัก ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง ซึ่งจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ ส่วนคนโสด ก็ยังไม่มั่นใจตนเองเท่าที่ควร สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเสน่ห์ ความประทับใจ ความเมตตาต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานที่เกี่ยวกับการบริหารการเงิน บริหารความเสี่ยง คุณจะทำได้ดีและโดดเด่นเป็นพิเศษ วันนี้คุณขยันและกระตือรือร้นดีมาก งานค้าขาย คุณฉลาดกว่าคู่แข่ง และทำเงินได้มากกว่า การเงิน งานที่เกี่ยวกับการใช้ฝีมือ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ งานซื้อมาขายไป ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไร หรือแม้แต่หุ้นในตลาดหุ้น ก็จะทำเงินให้กับคุณได้มาก คุณดวงดีในด้านการเงินวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณรู้สึกยุ่งยากใจกับเรื่องรักและเรื่องในครอบครัว จะมีความขัดแย้ง ไม่ลงรอยกันในการแสดงความคิดเห็น หรือการตัดสินใจที่สำคัญ คุณต้องใช้สติและความรักที่มีต่อกัน ในการพิจารณาใคร่ครวญปัญหาให้ดี คนโสด วันนี้ไม่เหมาะกับการตัดสินใจทุ่มเทใจให้กับใคร สีมงคล สีเขียว เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิตจากผู้คน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความร่าเริง ร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส เวลามงคล 1:30 น.ถึง 3 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทั้งคุณยังกระตือรือร้น และได้รับความนับถือจากผู้คนอย่างกว้างขวาง อาจต้องมีการเดินทางในงาน ได้ติดต่อธุรกิจข้ามชาติ งานค้าขาย เป็นนายตนเอง ก็โดดเด่น ได้แสดงความสามารถเต็มที่ การเงิน วันนี้เงินเข้ามาจากทุกทางที่คุณคาดหวัง หวังเงินจากทางใดจะสมหวัง บางคนจะได้เกินกว่าที่หวัง งานที่ต้องเดินทาง ค้าขายอาหารสด อาหารแห้ง เมล็ดพันธุ์ ต้นไม้ ตลอดจนงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ จะสร้างรายได้ให้คุณได้มากเป็นพิเศษ มีความช่วยเหลือทางการเงิน สำหรับคนที่กำลังพบปัญหาทางการเงินอยู่ ความรักและครอบครัว คุณจะได้รับความรักใคร่เอ็นดูจากผู้ใหญ่ หรือญาติพี่น้องเป็นอย่างดี ครอบครัวมีความอบอุ่นดี หากยังโสดอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการแนะนำคนที่ดีจากครอบครัว ทั้งยังอาจได้รับของขวัญมีค่า หรือมรดกชิ้นใหญ่อีกด้วย สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมอำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขามและเด็ดขาด เวลามงคล 16:30 น.ถึง 18 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องชู้สาวที่ไม่เหมาะสมในที่ทำงาน หากคุณเป็นหญิง ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกหมายตาจากชายที่มากตัณหา และพยายามใช้ทุกสิ่งเพื่อล่อลวงคุณ ระวังการถูกใส่ร้าย อิจฉา และถูกทำลายความเชื่อถือ วันนี้การทำงานจะยุ่งยากใจจนเหนื่อย การเงิน คุณจะมีเงินเข้าก้อนใหญ่ สามารถหาเงินแบบยากๆที่ใครก็ทำไม่ได้ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณก็สามารถทำได้ดีกว่าคู่แข่งหรือคนทั่วไป การใช้เงินก็ใจใหญ่ เพราะต้องซื้อใจคน แต่คุณจะไม่ติดขัดเรื่องเงิน ความรักและครอบครัว คู่รักที่ระหองระแหง มีปัญหากันมาก่อน มีเกณฑ์ที่จะถึงจุดสิ้นสุดของความสัมพันธ์ อาจจะต้องเลิกรากันอย่างเศร้าโศกเสียใจ ส่วนคู่รักทั่วไป อาจจะได้เข้าไปพบกับความจริงที่ซ่อนเร้นของคนรัก ที่จะทำให้คุณต้องทุกข์ใจ คนโสด ไม่ควรเริ่มต้นความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับใครในวันนี้ เพราะมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่หลอกลวง สีมงคล สีดำ สีม่วง สีกรมท่า เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล 15 นาฬิกา ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที